ทุกท่านพับกบ พบกับ Civil Super Cup ครั้งที่1นะครับ
ชาวโยธายิ่งใหญ่ในหัวใจ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยถอย อนาคตก้าวไกลยิ่งใหญ่สุขใจ ชาวโยธายิ่งใหญ่นี่แหละคือเรา เส้นทางสู่ความฝันต้องมีพลังฮึดฮึบอุปสรรคที่มากมายท้าทายไม่ท้อใจร่ำเรียนจากหนังสือและครูด้วยความมั่นใจตัวทิศทางความสำเร็จจะเป็นของเรา จบจากพระจอมเกล้าธนบุรีเราภาคภูมิเราชาวโยธาทำงานหนักเพื่อความเป็นใหญ่